ก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่ผมอ่า NAMEQT YT แล้วนะผมก็อ่าวันนี้เราจะเอ่อมาหาดาบแชงกันนะครับผมใน ไอ ดี รองนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กับไออีกแล้วนะครับผมก็ อันนี้ ไอ ดี รองไอเหมือนกันนะครับผมก็โดน โดนเกรียนไป ไอ ดี ไอ ดี หลักนะ โอ้ยแบนเลยโน้นเด โอเคนะเริ่มแรกเราก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เกาะลิงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมมันค้างอย่างงี้ แป๊บหนึ่งต้องปรับสมดุลสมดุลสมดิววิอะไรวะ ไปกันเลยทุกคน โอ้โหก็ไอ้ตกน้ำมาแล้วนะผมก็ตอนแรกก็จะใช้จะจะใช้ใช้อะไรวะก็จะใช้หัวแสงนะครับผมแต่ก็อืมใช้ไม่ได้นะ ผลแสงไม่ขายทุกคน สุ่มได้แต่บอมบอม ก็เออมันมีจุดไหนบ้างวะเราเราต้อง save กัน save ก่อนลิงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้าง เดี๋ยวเราเราต้องไป save กันเราต้องไป save กันเว้ย โอเคภาพกลายเป็นดินดินน้ำมันเรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอย่างงี้ใจไม่ดีเด้อ ทางไหนทางไหน เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีอยู่หนึ่งจุดแล้วก็กดไปเลยเออ ตรงไหนนะ ตรงนี้หนึ่งตรงนู้นหนึ่งหนึ่งจุดนะครับผมก็ อันนี้เปลี่ยนตัวอัดนะครับผมอันนี้เป็นตัวของในเครื่องนะครับผม ไม่เห็นอะอยู่ไหนวะ โอ้ไม่มีหลักคิดสังเกตและใช้ยากชิบหายเลย หลังเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อตรงต้นไม้นี่จุดนะครับผมโอ้โหถ่ายคลิปประมาณปีสองปีที่แล้วนะลืมไปละ โอเค แป๊บแป๊บแป๊บยังยังยังไม่ไปยังไม่ไปอยู่ตรงนี้อีกอีกที่หนึ่ง โอเคนะตรงตรงนี้ตรงนี้ก็กดกดไปเลยนะครับ โอเคกำลังไป มีคนฟาร์มด้วย <laughs> โอเคว่าหนึ่งนะ ไอ้ตรงนี้หรือเปล่าวะใช่ปะ แป๊บนะแป๊บนะตรงตรงนี้เปล่าวะที่ที่มันมีอ่ะเออนี่ไงเนี่ย ตรงนี้นะฮะ ป้าเข้าไป แล้วก็ไปตรงนู้น โอเค ตรงนี้นะกดไปเปิบเลย กี่อันแล้ววะ ไปใต้ใต้ใต้ดิน โอเครอรอรอกูด้วยรอกูด้วย ใช่เหรอถือเขาเพลิงไปตอนที่สมัครเลยเหรอ เขาเพลิงกันนะ เช่ยังโหดเลยว่ะ โอเคแล้วก็เก็บกล่องมาเลยนะครับแล้วก็ไปเอาคบเพลิง คบเพลิงเอามา เออโอเคได้ทอดไปแล้วนะครับผมก็นี่นะฮะมันก็เล่น Minecraft เลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเออ โอเคได้ทอดไว้แล้วนะผมเราก็จะไปกันเลยนะอ่านว่าทอดเปล่าวะอ่านผิดอ่านถูกก็นั่นแหละ อยู่ไหนวะ อยู่ในเรือป่ะใช่ป่ะ อ้าวเรือใหม่เหรอ โอเคก็แล้วกัน เรือเก่าอยู่นู่นไอ้ไม่ไม่ใช่หน่อย ก็หายดีกว่า อันนั้นเรือใครวะ ไม่รู้ด้วย โอเคนะแล้วก็ไล่กลับไปกันแล้วก็ถือเขาเพลิงวิ่งเลยนะฮะ เออใช่ไปวากี้ทำไม แม่ต้องไปดูช่อง NAMEQT YT ซะแล้ว ก็อย่าอย่าไปดูเลยดูคลิปนี้ก็คลิปนู้นน่าจะพูดไม่ชัดได้แหละ อ่ะโอเคมาดูคลิปนี้กัน ไปไหนฮะขวาขวาขวา วนเลยเหรอ โอเครอไปเลย ขวาที่ขวาไปไหน เอาบุมองกล้องใหญ่ไปเนี่ย โอเคโอเคตอนนี้ขอให้แบตแบตไม่หมดนะขอให้ศูนย์ศูนย์หรือไม่ก็เพิ่มไปหนึ่งก็ได้อะ อย่าดับนะ โอเคแล้วตอนนี้ในเซิร์ฟก็มีอยู่เยอะๆน่าจะเต็มเลย ตอนคืนเมื่อคืนนะเมื่อคืนก็ฟาร์มฟาร์มอยู่ฟาร์มกันสองคนในเซิร์ฟก็มีแค่สองคนเลยไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟเลยครับแม่เซิร์ฟวีดีๆนี่เอง ใช่ โอเคนะคลิปนั้นเราก็ทำไปแล้วนะคลิปคลิปที่แล้วเราทำไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำให้ดูแบบสุดๆไปไหน สบายใจแล้ว โอเคนะ แล้วก็เอาทอสเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้เลยนะครับผมที่มันจะเป็นเอ่อจมทรายอย่างนี้นะฮะ เออเดินเข้าไปไม่ได้ เผาวิ่งนี่ก็ใช้ยากกันนั่นแหละ โอเคไอ้ตรงนี้มันจะมีเอ่อไอ้ฟางตรงนี้นะ ฟางหรือไม้วะไม้ไม้หรือฟางแหละ เผาไปเลยนะฮะ นี่นะอ่ะเดี๋ยว เผาไม่ได้เผาไม่ได้ โอเคเผาแล้ว เราต้องกดกดคลิกเหรอโอเคเราก็จะไปหยิบจอบมาเลยนะฮะเดินไปอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะได้จอบจอบน้ำมาแล้วนะฮะแล้วแล้วก็เราก็ต้องไปหิมะเปล่าวะใช่ป่ะ โอเคหิมะนะไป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  โอ้เดี๋ยว ก็ตอนแรกไอก็ใช้ผลแสงนะครับผมก็ <laughs> ไปกินผลฟ้านะครับผม จริงๆฟ้าก็พาดีนะครับโอเคก็ก็มาอีกแล้วไปเกาะทะเลทรายกัน โอ้โห เมื่อกี้ยังชอบเลยแบตหมด ฮะแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะเลโกคูนะใจเย็นนะใจเย็นนะเลโกคูด้วย เออลงไป มันรู้มันรู้มันรู้ ใช่ สารเรือดีนี่ โอ้โห โอเคตอนเมื่อกี้เลยเมื่อเมื่อกี้ก็ดับดับไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็แบตสิบแปดแล้วมา ก็ชาร์จอยู่ เออมันถามว่าไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องบอกว่าถ่ายคลิปเอาดาบ ก็เดินหาเหี้ยแล้ว ไปไปไป ที่ไหนว่าลืมละอ๋ออ๋อตรงตรงนู้น <laughs> โอเค ไอ้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วจากเมื่อกี้ที่ดับไปนะครับ โอเค เอาแก้วน้ำมาแล้วไปเราจะไปกรอกน้ำกัน จำได้เลย ดับเมื่อกี้ดับดับตรงนี้เลยอะปั๊บดับปุ๊บเลยอะ เมื่อเมื่อกี้ดับตรงนี้เลยอะโอ้โหสบายใจแล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่ โอเคไปก่อนหิมะ เออ เออโอเคดาบยังคุดมันมันมาใหม่นะทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกมันเป็นสีเขียวนะทุกคนตอนแรกมันเป็นสีเขียวนะตอนนี้กลายเป็นเออสีแดง <laughs> ปล่อยปล่อยนี่ไปไกลนะ โอ้โหบอสเกิด บอสอันนี้อารมณ์ เอ้ยไปไหนไปไหนขับให้ไหม เฮ้ยแบตขึ้นแล้วว่ะไอ้แบตขึ้นแบตขึ้นแล้วแบตขึ้นแล้วแบตกลับไปสิบเก้าแล้วขับให้มา เดี๋ยวนะทางไหนวะอ๋อทางนู้น <laughs> ใช่ดูด่ามันก็รู้แล้ว เย้แล้วเอาคลิป นายอยู่ไหน เอออันนี้เขินกับใครโอเครหัสหลักก็ใช้ไม่ได้นะผมภาษาไทยนะแต่รหัสนี้ไปไปเอ่อพิมพ์ได้นะหาแป๊บ <laughs> ไอ้ก็รหัสหลักพิมพ์ได้นะผมแต่รหัสรองพิมพ์ไม่ได้ทางนั้นนะครับผมก็รหัสหลักก็โดนเกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออเออตีด้วยตีด้วย มา ก่อนจะเอ่อจิผายแล้วลืมบอกพ่อคุณมา เออ เออ เอออะไรวะกวายพ่อกวายวะ โอเค รับนะ อันนี้เหรออันนี้ประชาชน โอเคมาแล้ว บอสมันหนีเหรอวะมันหนีอ่ะ เออ เออเอาเฮ้ยว้าว เออ นกไปซะ เอาชิบหายแล้ว วิ่งงอแงของเล่นเหรอ เออ เอออะไรมากมายวะแบบ โอ้โห จี้หมดอย่างไวเลย กูอะ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงโอ้ย งอแงของเล่นเหรอ หืม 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 ลอยไปไกลๆเลย มันหนีว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เออ ไปเราจะไปเอาน้ำกันนะทุกคน ค้างเลยเหรอ อยู่ไหนเจอแล้ว โอเคแล้วทุกคนก็ตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างโอเคตรงนี้นะปรับแป๊บ ตรงนี้นะผมหินตรงนี้นะหินตรงนี้หินตรงนี้ หินตรงนี้นะครับผมใช่ใช่หินตรงนี้บอกว่าเออใช่ใช่ใช่หินตรงนี้นะมันจะหยดน้ำลงมา หึ ได้ได้อย่างวะไอไอดูดูน้ำที่หยดหยดได้ยัง ได้ยังวะ ยังยังไม่ได้เลยตอนนึงรอแป๊บ เออเราต้องเอาให้ตรงกับไอ้นี่นะ ไม่ไม่รู้ดิดูดูต้องดูต้องดู มันอยู่ตรงไหนวะไอไอไอเล็งเล็งดูให้หน่อยไอ้นี่ ใช้ skill เยอะจังเลยเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ เออเออใช่ใช่ตรงนี้ โอเคได้แล้ว <laughs> โอเคเวลาได้น้ำแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้เลยกันเลยนะครับผม ใช่เหรอ ไอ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 นี่วะไอซิกแมน ซิกแมนไปเราไปหาลูกมันดีกว่าเราไปทวงบุญคุณ เออเปล่ามันมันบอกว่ามันเขาเขาบอกว่าเออได้ออกคลิปแล้วเย่ได้ออกคลิปนั่นแหละประมาณนั้น เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออในในนี้ในนี้น่าจะไม่มีใครรู้นะใน YouTube ก็จะไม่มีใครรู้นะว่ากูเออใช้รหัสเนี่ยแต่ใน TikTok รู้นะใน TikTok รู้ประมาณ สองหมื่นกว่าคน เดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนอ๋ออ๋ออ๋อทางนี้ทางนี้ขอโทษขอโทษ ลืมลืมไปว่าต้องไปเกาะไหนโทษทีได้ปะล่ะ โอเคแล้วเราก็จะเอาคาตานะตบบอสกันเลยนะ เฮ้ยไอ้ใจเย็นใช้ skill ค้างไว้ใช้ skill ค้างไว้ แป๊บนะแป๊บนะขอขอไปคุยกับมัน เออเออล็อกเอาลิงเลย เดี๋ยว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 มันจะช่วยเราหรือจะฆ่าเรา หาเรือหาเรือนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผิดที่ผิดที่ผิดที่เมื่อกี้ไม่รู้นะว่าซิกแมนหรือเปล่า โอ้โหชื่อชื่อคล้ายๆกันเลยบอกเลย มาขอคุยหน่อยแล้วกันอุ้ยมังกร เดี๋ยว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 ไม่ save ไม่ save กูจะไปนู่นไม่เอา ไม่ยอม ไป เราใช้อภินิหารลมบุเข็มกันเลยดีกว่ามา เฮ้ยมันบอก มันบอกโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ แบบนะ เออโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำตกน้ำ อ่าตีได้ตีได้กระจอกมากเลย อะไรออกคลิปครับ ไม่เกิดเหรอ ฮะมันไอ้นั่นบอกไม่เกิดอะ ถ้าเรือบอกไม่เกิดเราต้องรอเอาเกิดละ ใช่ แสง นี่ครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋ออ๋อคนคนคนนี้คนนี้ก็เป็นเออเดี๋ยวนะ ตีฐานเรือซะแล้วกู ไม่ได้มาดึงไม่ได้ ต้องรอ ตีอะไรตีตีตีไอ้นั่นน่ะนะ ตาย เอ้ยเราไม่ต้องรับ quest ใหม่ใช่ไหม เออนั่นน่าจะใช่นะ อ๋อเขาเขาบอกเขาบอกขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคไปไป โอเค เออถามใครเนี่ย ไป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 เราต้องรับ quest ใหม่จากไอ้ไอ้นั่นเปล่าวะไอ้ผู้ชายนั่นน่ะ แต่แต่เมื่อกี้ตีไม่ได้วะ มามาขึ้นเรือมา เอ่อ รหัสไหนอะเอารหัสไหนรหัสนี้แล้วกัน เอ้ยสามร้อยอะไรล่ะสองร้อยสาม โอเคไอ้ขึ้นมา ไปเลย ผมฆ่าบอสเอาอะไรล่ะ เอาปืนสลิงคืออะไรปืนสลิง ฮะ ผมฆ่าบอสเอาปืนสลิงคืออะไรวะ คืออะไรวะ ผมฆ่าบอสเอาปืนสลิง มันคือดาบ skill มัน <laughs> skill มัด จะเอ่อจะมีตะขอ อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้ว มันไม่ใช่ปืนมันคือดาบดาบไอ้ของไอ้นั่นอะวาเดนปะ ไอ้วอร์เดนเออเอ่อทอยเดนทอยเดนอะไรวอร์เดนเฮีย <laughs> ชื่อชื่อมันคือชื่อทอยเดนอะ ชื่อดาบ มาช่วยรับค่าบอสน้ำแข็งหน่อย อะไรนะ ใครวะมิสเตอร์ซิโร่ อ๋อพี่ซีอะนะ รู้จักรู้จัก เคยดูเคยดู กูไปดูเพราะว่าเออ เห็นเห็นหน้าเห็นปกคลิปอยู่กับพี่คชา <laughs> เออแล้วกูก็เข้าไปดู ใช่ใช่ใช่ กูดูคลิปใครมาไม่รู้แล้วกูก็เราทำดาบ saber แล้วกูก็ได้ เออ ใจเย็นนะครับใจเย็น หรือเปล่าคิ โอเคเบิร์ดไป โอเคไป เอ้ยโดน ใจเย็นนะใจเย็นนะครับน้อง ใจเย็นนะครับกูข้างครับ โอเคได้ สิบเอ็ดแคนดี้ไป ได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยแบ็คเล็กวีทูดีกว่าเพิ่งสอนเอาไปน่าจะดูคลิปกูอะ บ้าไปแล้วไปเราไปคุยกับไอ้คนนั้นต่อดีกว่าไป อะไรเรา quest ได้ไหม เราไม่ได้รับเออเราไม่รับคือเออ โอเคนะทุกคน ก็สิบสี่นาทีแล้วนะครับ โอเคแล้วก็มาคุยกับไอ้ไอ้คนรวยนั่นเลยนะฮะ โอเคมา <laughs> โอเค โอเคแล้วก็จะได้กุญแจอย่างนี้มานะครับผม นี่กุญแจอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนดาบ <laughs> ดาบวีฮอคเลยว่ะ ดาบโยรุอะดาบโยรุเหมือนปะดูดิ มันเหมือนไอ้ข้างล่างดาบโยรุอะใช่ปะไอ้ที่จับอะดูดิไม้กางเขน ดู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  อยู่ที่เรืออยู่ที่เรือมานี่ดูดูดูเห็นปะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เดี๋ยวค้าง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  ไม่ดับไม่ดับ แบตยี่สิบ โอ้ยโอ้ย บอสไหนล่ะ ก็โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปไล่เอ่อ เรียกเรียกว่าอะไรดีวะ อะไรของนายวะ เออเราเราจะไปไล่ผีกันนะครับผม มาเรามีไม้กางเขนละเราจะไปไล่ผีกัน บินบินบินไปได้ก็ดีนะ นายเปิดอ่ะ เฮ้ย มัน <laughs> มีทะเลาะกันด้วยนายเปิดอ่ะ โอเคไอ้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวตาย เมื่อกี้ไอ้ก็ ก็เอ่อได้ไปแล้วนะครับผมก็เกือบตายเหมือนกันนะครับผม ก็ว่ามีผลสั่นช่วย โอเคไป แล้วก็ต้องเอากุญแจเอ่อ ไม้กางเขน <laughs> ไปเราเอากุญแจไม้กางเขนไปไอ้นี่ดีกว่า แป๊บนะ อ๋อ ลืม โอเค ตรงนี้มันก็จะมีรูเสียบกุญแจนะครับผมเห็นไหม แล้วก็เอาไม้กางเขนเสียบไปเลยป้าบเข้าไป อ้าว ไม้เกิด งั้น เอ่อ <laughs> งั้นเรา เราต้องอยู่กับแบมตลอดไปเลย คืออะไรวะ <laughs> กันเราไปอีกเซิร์ฟละ เออ เดี๋ยวนะ เออ พิมพ์ไม่ได้เหรอ ก็บายบายแล้วกัน
Two thousand years later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว หลังจากที่เรารอมาสองปีนะ ฉันก็เกิดเรียบร้อยแล้ว ได้เซิร์ฟมาสองเซิร์ฟแล้วก็รอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเด้เจ็บเจ็บเด้เจ็บเด้เออ อยู่ข้างในแหละ เออ วิธีการทำก็อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็อยู่ข้างนอกแล้วก็ตีแข้งไปชิวๆนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมลืมแต่ เคยฟังเปล่ากีฬากีฬากีฬาโต เพลงของเอ่อ อะไรวะ รีบอน คิรัวอะไรรีบอน ฮัตเตอร์เอ็กฮัตเตอร์ เคยดูเคยดูเคยดู ดูเลยดูมาก มันฮันเตอร์ฮันเตอร์มันมันเหมือนกับเอ่อไอ้กรเป็นนารูโตะนะเว้ยแล้วก็ไอ้นี่ ไอ้อะไรคิรัวเป็นซาสึเกะแต่ว่ามันไม่ตีกันแค่นั้นแหละ คิรัวมันก็เก่งเก่งเงี้ยเลย ระวังระวังโอ้ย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 เลือดเลือดละโอ้ยไม่ถึงพัน โอเค โอเคโอเคโอเคเย็ดเป็ด โอเคนะเราเราก็หลอกล่อแข็งแล้วก็ตีแข็งโอเคโอเค โอเคเลย ใช้อะไรนะ คานะจับดิจับจับดิ จับ ทำไมทำไมต้องใช้ต้องใช้ดาบดาบของผลนะ นี่ไงดรอปแล้ว saber หลังจากนั้นเราเราโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็จะ bug bug เดินไม่ได้อ้าวเดินได้ด้วยว่ะ เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเดินไม่ได้นี่หว่าทำไมเดี๋ยวนี้เดินได้แล้ววะ อ๋อแก้ bug แล้วเหรอเมื่อก่อนเดินไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เดินได้แล้วโอเคเราก็จะไปตบบอสลิงกันเลย <laughs> โอเคแล้วปาแบตเตอรี่ไปก่อน